ไอเสมครับ
ว่า
ยังทันอยู่ไหมครับ ซื้อรถยนต์แถมมอเตอร์ไซค์แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ร้านปิดไหมครับ ผมอยากเข้าไปดูรถ ผมว่างวันเสาร์อาทิตย์
เหตุงานโรงงานบ่
แมนครับ
ย่านมาเราเสียเที่ยว
แมนครับ
ย่านมาฮอดแล้วเล่นมุกว่าเอ้ยเบิดโปแล้ว เดินทางมาจะไกล
แมนครับ
เดินทางมาใต้จังหวัด
แมนครับ
ตัวกันล่อกันอีกแล้ว นะเปิดโปมือเดียวด้วยเนี่ยผู้อื่นมาตั้งไกลสุดท้ายพอได้คือยังผู้อื่นซ้ำแม่นบ่
แมนครับ
ตอนนี้ก็ยังทันครับแจกอยู่เรื่อยๆครับตอนนี้ยังไม่มีกำหนดที่จะหยุดดอกเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันยังบ่หมดครับพี่น้อง มอเตอร์ไซค์มันยังแจกบ่หมดเนาะ นะหมื่นกว่าคันมอเตอร์ไซค์ยังแจกบ่หมดครับพี่น้อง นะตอนนี้แจกประมาณ 40-50 คันแล้วนะเมื่อนี้ก็แจกต่อเนื่องครับนี่ นะคันนี้จะส่งกรุงเทพนะลูกค้าซื้อ D-Max ซื้อ D-Max 4ประตูเท่าแลมโบ นะไอเสียมก็แถมเวฟ110ไอป้ายแดงให้มาเบิ้งรถ นี่ป้ายแดงให้ดิ ป้ายแดงครับ แจกให้เลย นะลูกค้าซื้อพี่นวลจันทร์เนาะอยู่กรุงเทพมหานครได้โปรโมชั่นฟรีดาวครับ
ซื้อเราเง่าเด้
ซื้ออย่างนี้
นวลจันทร์วันเพ็ญสวยเด่นอยู่บนนภา
<laughs>
ทรงกฎทรงสีรัศมีทอแสงงามตา
กูว่ามึงไปเป็นคู่ไอ้แต่งเพลงใช่ไหม
แสงจันทร์กระจ่างทอฟ้า
เราเดินทางมาจากกรุงเทพครับมาเบิ้งรถมือวันประมาณวันเสาร์มั้ง นะเราเฮ็ดสัญญาแล้วก็อนุมัติแล้วก็ อาทิตย์นี้ก็จะเอารถไปส่งให้เราครับนี่แถมข้าวสารแถมเสื้อนี่ก็แถมพวกหมวกกันน็อกพวกของแถมมอเตอร์ไซค์ครับ
ของแถมหนักๆ
โอ้ของแถมหลายนะคืนเขาบ่เบิดพุ่นละของแถม นะนี่รับรถ นะเซลล์พี่ดาวเป็นคนดูแล นะพี่นวลจันทร์นะได้โปรแถมมอเตอร์ไซค์ส่งกทมนะได้โปรโมชั่นฟรีดาวด้วย นะฟรีดาวคือฟรีดาวฟรีกล่องฟรีกัดฟรีโอนออกรถ0 บาทแล้วก็แถมมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งโอเคยัง
โอเคครับ
สบายใจได้มักบอโปรโมชั่นนี้
มักครับอ้าย
มักกระซอยกันไล่ซอยกันแช่ซอยกันสนับสนุนไอ้เสียมไปเรื่อยๆครับพี่น้องนะนี่ได้รถเหมือนไม่รถไปป้ายแดงเลย นะน้ำมันเครื่องของเครื่องของเหลว นะเปลี่ยนท้ายให้เรียบร้อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง นะเติมน้ำมันให้เรียบร้อยมอเตอร์ไซค์เอกสารก็ครบมอเตอร์ไซค์เนี่ยบ่ต้องผ่อนเด้อพี่น้องเด้อไอ้เสมซื้อเงินสดโอนเล่มพร้อมทะเบียนให้เลยลูกค้าผ่อนแค่คันนี้คันเดียวฟรีดาวโอเคป่ะ
โอเคครับ
มักบ่
มักแห้ง
ถือใจบ่
ถึกใจแห้ง
แล้วก็พี่น้องที่ว่าวันอาทิตย์หยุดบ่ นะนี่เข้ามาเบิ้งผู้ใดอยากได้4ประตูคือยังพี่นวลจันทร์ไอ้เสมก็มีอีกเห็นว่า4ประตูนี่ นี่ก็4ประตูใส่แม็กไม้ยางไม้ลูกค้าบ่มักล้อแม็กไล่นี่ก็เปลี่ยนให้อีก เอ้ยคนอย่างคือใจดีไปนั่นพุ่นแก็บหลอกแก็บหลัง นะนี่ก็ฟรีดาว
เฮ็ดคือจังตามสั่งเถอะเนาะอ้ายเนาะ
นี่ก็ฟรีดาวนี่ก็ผ่อนเดือนละ 9,000 นะผู้ใดว่ามักสีเทากับม้าสีขาวอีกนี่ LDA มึง
หลายคัก
เสียใจวะ
ถูกใจแฮง
เออ
นี่ก็ทรงบ่ครับไอ้
นี่ก็มาใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวให้พร้อมๆกันนี่แหละผู้ใด
ทรงมาตอนนี้
อยากได้นะผู้ใดอยากได้นะสีเทาสีขาวนะสีบอลสีขาวมีเบิดทุกสี โอเคป่ะ
โอเคครับ
มักว่าโปรโมชั่นนี้
มักแห้งครับ
ผู้ใดกำลังหารถเมื่อบ้านกลับบ้านสงกรานต์มาหาไอ้เสมครับนี่ก็ยังรอต้อนรับนี่เห็นป่ะ นะ ส่งทั่วไทยนี่ ผู้ใดอยากได้แม็กแบบใดติดต่อเข้ามารถมีหลายๆ นะนี่ เท่าแลมโบ นะคันนี้มีเจ้าของแล้วจะไปส่งมืออื่นเด้อพร้อมมอเตอร์ไซค์โอเคครับนะก็ขอบคุณพี่นวลจันทร์นะ
วันเพ็ญ
วันเพ็ญบ่
นวลจันทร์วันเพ็ญสวยเด่นอยู่บนนภา
เอาแค่สองบรรทัดพ่อเดี๋ยวกูจะจำไม่ได้ <laughs> ขอบคุณพี่นวลจันทร์ครับนะออกรถไปก็ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยเงินล้านขอให้มั่งขอให้มีขอให้ประสบความสำเร็จนะขับขี่รถบนท้องถนนขี่ไปใส่นะก็ขอให้ขับขี่ทุกการเดินทางขับขี่ทุกความปลอดภัยนะปลอดภัยทุกการเดินทางร่ำร่ำรวยรวยโชคๆมันๆห่างๆมีเด้อภาษาอีสานบ้านเฮานะอยากได้รถคันที่2คันที่3ก็นึกถึงไอ้เสมเด้อแล้วพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้อยู่วันเสาร์วันอาทิตย์เปิดบอเปิดทุกมื้อครับบ่มีวันหยุดครับพี่น้องเอ๋ยศุกร์เสาร์อาทิตย์นะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เปิดหมดครับเข้ามาเลย
บ่แม นสุกเมาเสานอนอาทิตย์ถอนจันลาไว้
โมเมนสุกเมาเสาร์นอนอาทิตย์ถอนจันล่า <laughs> โมเมนครับไอเสียงเปิดเบิดมือนะร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วโทรบ่ได้รับสายหรือบ่ได้ตอบคอมเมนต์หรือแชทตอบช้าพี่น้องอยู่แถวๆปราจีนบุรีอยู่สระแก้วอยู่ฉะเชิงเทราอยู่จันทบุรีอยู่นครนายกอยู่ใกล้ๆอยู่โคราชบ้านเองอยู่ใกล้ๆเขามาหาไอเสียงที่สระแก้วได้เลยแต่สำหรับพี่น้องที่อยู่ไกลอยู่อีสานอยู่เหนืออยู่ใต้นะมันอยู่ไกลกันบ่ต้องเดินทางมาไอเสียมเป็นห่วงครับให้รออยู่บ้านเลยสามารถเฮ็ดสัญญาผ่านออนไลน์ได้โอเคป่ะ
โอเคครับ
แล้วก็มีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านแล้วก็ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านแต่สำหรับผู้ใดที่ว่าบ่ไกลกันปานใดให้มาที่ร้านดีกว่ามันจะเร็วกว่าเนาะเพราะว่าลูกค้า
ครับผม
ออนไลน์มันก็หลายมันจะซ่าจักหน่อยแต่ว่าขันผู้ใดอยากได้รวดเร็วทันใจอยากได้ภายในมือสองมือก็ เข้ามาที่ร้านเลยแล้วก็ลองรถขับรถถึกใจข้างไหนก็เอาไปพร้อมเลยโอเคป่ะ
โอเคครับ
โอเคฝากแชร์คลิปนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมสำหรับโปรโมชั่นดีๆแชร์คลิปนี้ออกไปให้สำหรับคนยากคนจนคนที่อยากได้โปรโมชั่นแบบนี้แนะนำต่อๆกันไปพี่น้องได้ค่าแนะนำ 5,000 และยังมาพ่อแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปคุณยังได้บุญอีกโอเคป่ะ
โอเคครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ไอเสมพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดกรุงเทพพี่นวลจันทร์รอรับรถได้เลยแชร์ไปวัยรุ่นจ๋าแจ๋ว
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด